สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มนี้นะคะ วันนี้เราพบกันบทที่ห้านะคะ เรื่องแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียว นักเรียนดูนะคะ เกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพนี้ เราจะแบ่งเป็นข้อหนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อสอง การอ่านแผนภูมิรูปภาพ สาม การเขียนแผนภูมิรูปภาพ สี่ การอ่านตารางทางเดียว และห้า การเขียนตารางทางเดียว นี้เราลองมาดูกันนะคะ อันดับแรกเลย เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพก่อนนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ แผนภูมิรูปภาพก็จะให้มาลักษณะใช้รูปภาพเหล่านี้แทนจำนวนทั้งหลาย เช่นในที่นี้นะคะ เขาบอกว่าจำนวนน้ำผลไม้ที่แม่ค้าขายได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เขากำหนดให้สามเหลี่ยมนะคะ แทนจำนวนน้ำผลไม้สิบขวด นี้เรามาดูนะคะ ในแผนภูมิรูปภาพเนี่ย โจทย์อาจจะถามว่า วันจันทร์เราขายน้ำผลไม้ได้กี่ขวด ดูในวันจันทร์นะคะ เรามีสามเหลี่ยมอยู่สามรูป สามเหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ย เราแทนน้ำผลไม้สิบขวด เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสามรูปนี้นะคะ ก็เท่ากับน้ำผลไม้สามสิบขวด เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าวันจันทร์ขายน้ำผลไม้ได้กี่ขวด เราก็จะตอบว่าขายได้สามสิบขวดนะคะ พอวันอังคารเรามีรูปภาพอยู่สามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมดห้ารูปก็เท่ากับเราขายได้ห้าสิบขวดเห็นไหมคะ วันพุธมีหนึ่งรูปก็ได้เท่ากับสิบขวด เพราะว่าหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนน้ำผลไม้สิบขวด พอมาวันพฤหัสบดีเราขายได้สามสิบขวด วันศุกร์เราขายได้ยี่สิบห้าขวด โจทย์อาจจะถามว่าวันใดขายน้ำผลไม้ได้มากที่สุดและขายได้กี่ขวด ก็คือวันอังคารใช่ไหมคะ ขายได้ห้าสิบขวด ดูต่อไปนะคะ โจทย์อาจจะถามว่าถ้าวันเสาร์ขายน้ำผลไม้ได้แปดสิบขวด เพราะฉะนั้นรูปภาพสามเหลี่ยมในแผนภูมิจะมีกี่รูป แปดสิบขวด สิบขวดเนี่ยเท่ากับหนึ่งรูปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแปดสิบขวดเราก็ต้องมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมดแปดรูป อันนี้คือเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพนะคะ นี้เรามาดูการเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริงของสิ่งที่เราสนใจ เราสนใจอะไรก็แล้วแต่เราก็ก็เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ อาจเป็นไปได้ทั้งข้อความและตัวเลข การเก็บรวบรวมข้อมูลนี้นะคะ อาจจะใช้วิธีการสังเกต การนับหรือการสอบถามก็ได้ อย่างเช่น ในภาพนี้นะคะ โจทย์ถามว่ามีสัตว์กี่ชนิดและอะไรบ้าง ก็ให้เรารวบรวมข้อมูลมาว่าสัตว์ที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยมีกี่ชนิดนะคะ เราก็เก็บรวบรวมข้อมูลได้ว่ามีสัตว์ทั้งหมด สิบห้า ชนิด คือมีช้าง ลิง เสือ สิงโต ยีราฟ จิ้งจอก เต่า กวาง จระเข้ ปลา กบ นก ผีเสื้อ ผึ้ง แมลงปอนะคะ อันนี้คือการรวบรวมข้อมูลจากภาพทั้งหมดนะคะ หรือต่อไปเขาอาจจะบอกว่าเราสามารถจำแนกสัตว์ในภาพได้กี่ประเภทอะไรบ้าง นี่คือการจำแนกข้อมูลแล้วนะคะ เราก็อาจจะจำแนกออกได้เป็นสามประเภท คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก ประเภทที่หนึ่ง ต่อไปประเภทที่สองก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ ประเภทที่สามก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ นี่คือการรวบรวมข้อมูลแล้วเอามาจำแนกข้อมูลนะคะ ต่อไป อันนี้คือการจำแนกข้อมูล เขาบอกว่าผลสำรวจของนักเรียนชั้นป สามทับสอง ที่ลงแข่งขันกีฬาสี คนแรกเขาแข่งบาสเกตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน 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 เขาบอกว่าเขาก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูล ก็คือจำแนกข้อมูลออกมาได้ว่า มีนักเรียนที่ลงแข่งขันบาสเกตบอล เราเอามาจากตารางเนี่ยนะคะ นักเรียนที่แข่งขันบาสเกตบอลทั้งหมดก็คือมีหกคน วอลเลย์บอลมีห้าคน แบดมินตันมีเจ็ดคน และปิงปองมีสองคน เราก็เอาข้อมูลเนี้ยมาจากข้างบนนี้นะคะ เอามาจำแนกเป็นประเภทไป หรือเขาบอกว่าผลสำรวจของนักเรียนชั้นป สามทับสอง ที่ลงแข่งกีฬาสี ก็คือมีบาสเกตบอล มีวอลเลย์บอล แบดมินตัน ปิงปอง ตามจำนวนเท่านี้ โจทย์อาจจะถามว่าจำนวนนักเรียนที่สำรวจมีทั้งหมดกี่คน ก็คือรวมทั้งหมดแล้วมี ยี่สิบ คน นักเรียนที่ลงแข่งขันบาสเกตบอล มีทั้งหมดกี่คนก็คือ หก คน นักเรียนที่ลงแข่งขันปิงปองมีทั้งหมดกี่คนก็คือ สอง คน นักเรียนก็เอาคำตอบจากที่เรารวบรวมไว้เนี่ยนะคะ มาตอบคำถามนะคะ ลักษณะเดียวกันนะคะ หรือ อาจจะเป็น เราอาจจะรวบรวมข้อมูลว่านักเรียนชั้นป สาม เนี่ยชอบสีอะไรบ้าง โดยการไปสอบถามเพื่อนมา เพื่อนบางคนก็บอกชอบสีแดง สีแดงเนี่ยมีทั้งหมด เก้า คน เพื่อนชอบสีส้มมี สิบ คน เพื่อนชอบสีเขียว เจ็ด คน สีเหลือง เก้า คน สีม่วง สาม คน อันนี้คือลักษณะของการเก็บรวบรวมข้อมูล การจำแนกข้อมูล นะคะ เดี๋ยวนักเรียนถ้ายังไม่เข้าใจ นักเรียนดูในคลิปที่คุณครูจะส่งไปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอดูเสร็จแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ